สวัสดีทักทายพันธมิตรครับทุกคนเลยที่ ชื่นชอบในเรื่องของเครื่องบินครับ คลิปนี้มีคำตอบครับให้กับ พันธมิตรท่านนี้ที่บอกว่าบางครั้งได้เหรียญรางวัล บางครั้งไม่ได้เหรียญรางวัลเกิดจากอะไร ได้เหรียญรางวัลครับทุกเครื่องบินทุกลำทุกไซส์ทุกขนาดครับ จะมีผู้ดูแลระบบสัญญาของเครื่องบินแต่ละลำแต่ละรุ่น ทุกสนามบินเลยครับ ถ้าทำไมได้เหรียญ เหรียญรางวัลครับ ตอนนี้ ให้ไปดูที่ผู้ดูแลระบบสัญญาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินกรุงลอนดอนฮิทโธรครับ ประเทศอังกฤษนี่ ก็ต้องไปดูที่ผู้ดูแลระบบสัญญาครับของเครื่องบินแต่ละลำครับ แตะไปครับว่าให้สังเกตดูขีดเขียวที่มันชี้หัวขึ้นครับ แตะไปที่ผู้ดูแลระบบสัญญาครับ แตะไปครับ ไปที่ลูกศรชี้ลงครับ นี่แตะไปเลยก็คือคุณต้องบินให้ครบแปดเที่ยวนะ คุณจะได้เหรียญรางวัล ก็คือจะเป็นเครื่องบินเงินกับค่า เอ็กซ์ พี ครับ แตะไปที่ ถ้วยรางวัลครับ ตอนนี้คุณบินครบแปดเที่ยวแล้วนะ คุณบินครบจำนวนแปดเที่ยว คุณจะได้เครื่องบินเงินมูลค่าเท่าไหร่ รวมไปถึงค่า เอ็กซ์ พี มูลค่าเท่าไหร่ครับ แตะไปที่อัปเกรดครับ นี่ แตะไปเด้อ ตอนนี้คุณบินครบแปดเที่ยวแล้วนะ คุณจะได้ รางวัลมูลค่าเท่านี้นะ อ่า อ่า เครื่องบินเงินมูลค่าเท่านี้ ค่า เอ็กซ์ พี เท่านี้ ปุ๊บ คุณบินครบ คุณรับรางวัลเสร็จ สัญญาต่อไปครับ คุณต้องบินให้ครบเก้าเที่ยว ก็จะนับหนึ่งถึงเก้าครับ คุณก็จะได้ เหรียญรางวัลตามที่ระบบแจ้งเลย อันนี้จะ นี่แหละ นี่แหละคือ อันนี้ได้เหรียญ เหรียญ รางวัลนะ แต่รับครับ ค่อนข้างเยอะมากเลย ยังไงก็ขอบคุณครับกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปทุกคลิปเลยที่ได้นำเสนอครับ อันนี้จะเป็นเครื่องบินผมเองครับ หมดสัญญาจากชาวต่างชาติละ พอดีมีพันธมิตรน้องใหม่ ชาวไทยนี่แหละ ที่ ที่ถามอะ ถามมาทางหลังห่านได้ขอเล่นด้วยคนหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวป้อนให้แบบจุกๆครับ ต้องดูเรดาร์เป็นหลักว่า ลำไหนครับ อันนี้ก็เหมือนที่แจ้งเนาะ ก็แตะไปที่ผู้ดูแลระบบสัญญาครับ ว่าเครื่องบินลำนี้มันบิน บินครบตามกำหนดสัญญายัง คุณบินครบสิบเที่ยวแล้วนะ แตะไปที่รางวัลครับ ไปดูว่านี่มูลค่าที่ได้มันก็จะแจ้งตามนี้เลย ก็ต้องแตะรับรางวัลครับ นี่แตะไปครับ รับรางวัลแบบจุกๆครับ มันจะไปไหนผลว่าสำหรับผู้ที่เพิ่งเล่นเกมใหม่นี้มานะ ก็อาจจะเป็นแนวทางก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งเล่น เกมนี้ครับ ในเรื่องของ World of Airport ที่ชื่นชอบเครื่องบิน ผมเล่นมาจะเข้าจะจะเกือบ สาม ปีแล้วมั้งสำหรับเกมนี้ครับ ไม่ได้ใช้เงินเติมนะ สะสมรางวัลความคืบหน้าไปเรื่อยๆ เครื่องบินลำนี้ครับบินครบ สี่ เที่ยวแล้ว ผู้ดูแลระบบสัญญาจะแจ้งว่า จะแจ้งรางวัลอย่างไรครับ ต้องเพราะว่าถ้าเป็น Type L Type X เนี่ยมันจะให้มูลค่าที่แตกต่างกันนะ แต่ไปที่ ถ้วยรางวัลครับไปดูบินครบเนี่ยมูลค่ามันก็จะแจ้งตามนี้นะ ถ้าคุณบินครบสี่เที่ยวแล้ว คุณจะได้รางวัลตามนี้ครับ ต้องไปดูตรงตรงนี้ปึ๊บ ถ้าคุณรับรางวัลแล้วสัญญาต่อไปครับ คุณต้องบินให้ครบห้าเที่ยวนะ คุณก็จะต้องนับ หนึ่งถึงห้า ใหม่ รางวัลคุณก็จะได้ตามนี้เลย ให้แตะไปดูเครื่องบินแต่ละลำครับ ทุกสนามบินไม่แน่ใจนะว่าพันธมิตรแต่ละคนอยู่สนามบินไหนบ้างครับ โอ้โห ดีดด้งโด่งไปแล้วสำหรับเลเวลครับ อัปเกรดครับ ต้องแต่อัปเกรดถอยหลังครับให้มัน Taxi to Runway ครับ มันค่อนข้างเยอะมัน <laughs> รางวัลนี่ก็ค่อนข้างได้เยอะครับ อันนี้ทำไมถึงได้รับรางวัลนะ ถ้าเครื่องบินลำไหนครับ บินยังไม่ครบสัญญา มันก็จะไม่ได้รางวัลนั่นเอง เข้าใจตามนี้นะ อันนี้บินครบน่าจะกี่เที่ยวแล้วเนี่ย ให้ดูเหรียญรางวัลตรงนี้ครับ เหรียญเครื่องบินเงินเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ สะสมให้ มันเกิดมูลค่าครับ เพื่อที่จะนำไปแลก เพื่อที่ว่าจะนำไปแลกเครื่องบินทองครับ เพื่อที่ว่าจะให้พันธมิตรนั้นปลดล็อกสนามบินถัดไปได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะแปะชื่อผู้เล่นครับ ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ เผื่อว่ามีเครื่องบินนั้นเอามาเชื่อมพันธมิตรครับ เลเวลมันจะได้ไปไว ขอให้เพลิดเพลินนะครับสำหรับพันธมิตรที่เล่นเกมนี้เลยทุกคนเลยที่ ถามมา สำหรับใครอยากจะเข้ากลุ่มครับ F ที่ขึ้นต้นด้วยตัว F ครับแอปสีฟ้ากลุ่ม World of Airport ไทยซึ่งจะมีแอดมินเขาคอยคอยดูแลเพิ่นว่าได้เย้ คอยดูแลเพิ่นว่า อันนี้จะเป็นสนามบินลอนดอนฮีทโธรครับรวมไปถึงสำหรับพันธมิตรท่านนี้ครับอาลำนี้หมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องรับรางวัล นี่เยอะไหมล่ะเครื่องบินเงินเยอะไหมครับ นี่รับรางวัลครับพอดีมีพันธมิตรน้องใหม่ ต้อง cancel สัญญาจากพันพันธมิตรชาวต่างชาติครับ ต้องไปดูที่ฝูงบินครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ครับ บี ซี เอส วัน ครับต้องไป ยกเลิกแล้วเมื่อกี้ ต้องไปดูรายละเอียดครับว่ายังไง เน็ตช้านิดนึงครับ อันนี้จะเป็นไทเอ็มครับ ชั้นประหยัดกี่ที่นั่งเนี่ย เก้าสิบสี่ ที่นั่ง ชั้นธุรกิจ สิบเอ็ด ที่นั่งครับ โอเคครับ ต้องนำมาเชื่อมครับ สำหรับ ต้องนำไปเชื่อมครับ อ้าว อยู่ใส่ว่าวังหนึ่ง บี ซี เอช วัน ต้องแตะไปที่มอบหมายสัญญาครับ ว่าจะเอาจากสนามบินลอนดอนฮีทโรว์ครับ ไปเชื่อมสนามบิน บี อาร์ ไอ ของพันธมิตรน้องใหม่ จะเจอตรงนี้เลย ถ้าสนามบินลอนดอนฮีทโรว์ครับ ให้ดูจากเรดาร์เป็นหลักครับ นี่จะอยู่ตรง Kingdom ตรงนี้ครับ จะเอามาเชื่อมพันธมิตรที่ บอกว่าขอเล่นด้วยหน่อย แตะไปที่สนามเรดาร์ของสนามบินนี้ครับ บี อาร์ อิตาลีครับ ที่พันธมิตรคนใหม่ request มาครับ ต้องมอบหมายสัญญาครับ ต้องไปป้อนชื่อ ชื่อผู้เล่น ปลายทางที่อยู่ สนามบินบารีครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ ต้องใช้คำสั่งวางครับ น่าจะ แต่ถ้าบึ๊บแตะไปครับ รอให้พันธมิตรท่านนี้ครับ ตอบรับสัญญา ถึงเราจะทำภารกิจส่งเครื่องบินลำนี้ครับ ไปเชื่อมกับพัน พันธมิตรคนนี้ได้ อีกลำหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ โอ้โห แสดงว่ายังเล่นนะครับ สำหรับพันธมิตรคนนี้ตอบรับสัญญาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องทำภารกิจครับ ต้องทำภารกิจก่อน อันนี้จะเป็นการเชื่อมพันธมิตรครับ ไม่ว่าพันธมิตรจะอยู่สนามบินไหนครับ โอ้โห มีการตบซ่อมบำรุงอีก ซ่อมบำรุงเสร็จประมาณกี่นาที สิบสี่ นาทีครับ เดี๋ยว ส่วนอีกลำหนึ่งครับก็เหมือนกัน S X M ไปได้ครับ L ก็ไปได้ X ก็ไปได้ครับ แสดงว่าพันธมิตร ท่านนี้ยังเล่นอยู่ที่สนามบินบาริครับ เห็นตอบรับสัญญามาแล้ว ต้อง ต้องเอาละเครื่องบินไทย S ไปเชื่อมก่อน มอบหมายสัญญาและที่สำคัญครับ ชื่อผู้เล่น ปลายทางเราต้องรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณพันธมิตรน้องใหม่ท่านนี้ด้วย จะป้อนแบบจุกๆครับ หลักๆผมจะอยู่ที่สนามบิน สนามบิน กรุงวอชิงตันครับ ไอ เอ ดี จะให้เห็น Overview ของของสนามบินนี้ครับ แตะไปที่ สอง ดี ครับ ตอนนี้ผมยังขยายไม่เต็มเลย อันนี้เครื่องจะรอ Take Off ครับ อันนี้จะเป็น รันเวย์ที่วิ่งขึ้น ด้านบนนี้จะเป็นรันเวย์ที่วิ่งขึ้นครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ จะเป็นรันเวย์ที่วิ่งลง แต่ไปที่การก่อสร้างครับตอนนี้ ซึ่งบอกเลยครับทุกสนามบินเปิดสนามบินมาแล้วนี่ มันไม่ใช่ว่าจะได้ไซส์ใหญ่เลยนะ คุณต้อง มีปัจจัยหรือว่ามีมูลค่าเหรียญเขียวครับ ในการที่จะขยายอาคารผู้โดยสาร ถ้าเราสมมุติว่าเราแตะลองดูแบบนี้ครับ มูลค่ามันก็จะแจ้งฝั่งด้านซ้ายมือสุดเลย ส่วนหลุมจอดครับ แต่ละหลุมเนี่ย โอ้โห คุณต้องมีมูลค่าเหรียญเขียวครับ แต่จริงๆในเรื่องของที่ว่า เลเวลครับเลเวลคำว่าเลเวลเนี่ยต้องแตะไปที่เลเวลครับซึ่งมันจะมีรางวัลความคืบหน้า นี่ไงว่าเลเวลนี้คุณจะได้รับตามนี้นะเครื่องบินสัญญากับเครื่องบินต่างกันอย่างไรเครื่องบินสัญญาก็จะ เราจะได้ครับมาฟรีโดยไม่ต้องเสียตอบรับครับ อันนี้ก็จะเป็นมูลค่าที่ได้อันนี้จะเป็นเครื่องบินบรรทุกสินค้าครับที่ลงลงท้ายด้วยตัว F เปิดไว้เลย ตอบรับครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทาง แนะนำแนวทางแนะแนวแนวแนวทางครับกับการเล่นด้วย ไปที่สัญญาครับเมื่อกี้รับมาแล้วข้อเสนอครับ อันนี้กิจกรรมจะเป็นเครื่องบินคองคอร์ดคัดอ่าคองคอร์ดที่เอามาลงเมื่อตะกี้ได้รางวัลมาแล้วจะเป็นสัญญากับเราตลอดไปทำภารกิจให้เราตลอดไปครับสำหรับสนามบินนี้ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ได้นำเสนอให้กับ ผู้ที่ติดตามรับชมทุกคนในรวมไปถึง partner ด้วยนะครับขอบคุณด้วยครับมาแล้วครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ สวยงามมากขอบคุณกับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ